ต่อไปนี้จะไม่มีคนที่นอนร้องไห้ต่อจากนี้จะไม่เอาแล้วจะทำจนตายรับตัวแล้วจะไม่ยอมเชื่อคนใจร้ายทั้งจำทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับ เจ็บช้ำมากี่ที แต่ก็ยอมเธออยู่ดี เกลียดตัวเองที่เป็นแบบนี้ แค่เห็นเธอก็แพ้
อืม
อ่อนแอซะไม่มี ไม่เคยเรียนรู้จากอดีต
แค่เธอมาอ่อนแป๊บเดียวก็ยอมเพราะเธอขอร้องไม่อาจจะเป็นแบบนี้ช่วยผมด้วยหมอ ถือว่าผมขอ ช่วยผ่าตัดให้ผมนั้นลืมเธอไป
ต่อไป
คือเพลงก็ดีมากเลยนะครับทุกคน คือเพลงนี้ อ่า สี่ปีแล้วนะครับ ผมเพิ่งเอามาลงใหม่นะครับ คลิปนี้เพิ่ง อ่า เพิ่งถ่ายนะครับเพลงนี้ เดี๋ยวมาฟังต่อเลยครับ
จะไม่มีคนที่นอนร้องไห้ต่อจากนี้จะไม่เอาแล้ว
คือ เอ็ม วี นะทำดีมากเลยนะครับทุกคน
จะทำจนตายรับตัวแล้วจะไม่ยอมเชื่อคนใจร้ายทั้งจำทั้งปรับทั้งจำทั้ง
เสียงที่ผมชอบที่สุดคือยังโอมนะครับ คือ เสียงอ่ะดีมากเลยนะครับ เสียงเพราะด้วยนะครับ เพลงที่ยังโอมร้องเนี่ย เพราะทุกเพลงเลยครับทุกคน
ไม่รู้จะคิดถึงเธอทำไม Yeah ไอ้คนที่ทำให้ช้ำใจฉันไม่เคยลืมที่พลาดและพลั้งไปแต่ว่าใจมันยังไม่ลืมยังแอบนึกถึงทุกครั้งไปโอ้ยลืมแต่ได้ไม่นาน Yeah บ้าเอ้ย
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยจะได้เปิดตัวจริงลงคลิปนะครับ ก็ผมอาจจะ นานๆทีนะครับ ผมค่อยจะเปิดตัวจริงนะครับ เดี๋ยวมาฟังต่อเลยครับ
ให้ตายโอ้ยรู้ว่าเธอมันร้ายเธอจะเอายังไงกับฉันมันลืมไม่ลงลืมไม่ลงไม่ว่าทำอะไรทั้งนั้นใจคนทั้งคนใจคนทั้งคนมันจะอะไรนักหนาคิดถึงเธอแค่คิดถึงเธอหัวใจก็เหนื่อยก็ล้าทั้งจำทั้งเจ็บเหมือนยังไม่
ที่ผมเล่นเกมน่ะ ผมไม่ได้เปิดกล้องเลยนะครับ ผมไม่ค่อยเปิดหรอก ส่วนมากผมจะเปิดกล้องช่วง อ่า ถ่ายเพลงนะครับ มาฟังต่อเลยครับ
เข็ดหัวใจมันลืมขอช้า
ร้องร้องเท่าไรก็คงไม่พอ หากสมองไม่เคยจำเสีย คงต้องเสียใจต่อไปทุกวัน หากเรายังไม่ยอมเปลี่ยนถึงเวลาสักทีที่ฉันต้องไปเริ่มใหม่หายใจเพื่อตัวเองและอยู่เองให้ไว สลักลง
เพลงนี้สี่ปีนะครับ ผมไม่ค่อยจะได้ฟังนะครับ เป็นเพลงที่ผมชอบนะเพลงนี้เคยฟังแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผมก็เลยติดใจ ผมก็เลยเอามาลงคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
แค้นเขียนให้ซึมไปถึงหัวใจ โลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วจะไม่มีคนที่นอนร้องไห้ต่อจากนี้จะไม่เอาแล้วจะทำจนตายรักตัวแล้วจะไม่ยอมเชื่อคนใจร้ายทั้งจำทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับต่อไปนี้จะไม่มีคนที่นอนร้องไห้ต่อจากนี้จะไม่เอาแล้วจะทำจนตายรักตัว
เพลงนี้ขอยอดวิวสูงๆนะครับ แล้วก็ยอดไลค์สูงๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ให้ถึง หนึ่งพัน ซับไปนะครับ ผมจะได้มีเงินนะครับ มาลงทุนช่องครับ
จะไม่ยอมเชื่อคนใจร้ายทั้งจำทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับ
ทุกท่านอาจจะบอกว่า เออ น้องครับ หรือพี่ครับ เลิก อ่า ถ่ายคลิปเกมหรือยังครับ คือยังไม่เลิกครับ ช่วงนี้ก็ อ่า สี่ห้าวันลงคลิปหนึ่งครับ แบบวิดีโอยาว ส่วนมากวิดีโอช็อตนะผมจะลงวันละสองคลิปนะครับ มาฟังต่อเลยครับ ฟังให้จบครับเพลงนี้ฟังให้จบ ผมมาเรียกชั่นเพลงเขาเฉยๆนะครับ เห็นว่ายูทูบเบอร์เขาเล่นนะครับ ดูเพลงนี้แล้วเพื่อนมีเสียงนะครับ ผมก็เลย อ่าลองทำให้เขาดูนะครับ เป็น วี ดี ด้วยนะครับเพลงทั้งจำทั้งปรับ
โลกใบนี้ไม่มีเธอแล้วจะไม่มีคนที่นอนร้องไห้ต่อจากนี้จะไม่เอาแล้วจะทำจนตายรักตัวแล้วจะไม่ยอมเชื่อคนใจร้ายทั้งจำทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับต่อไปนี้จะไม่มีคนที่นอนร้องไห้ต่อจากนี้จะไม่เอาแล้วจะทำจนตายรักตัวแล้วจะไม่ยอมเชื่อคนใจร้ายทั้งจำทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับ
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยครับแถวข้างนอก ตอนนี้ผมอยู่ในห้องครับอยู่คนเดียว ผม ชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วครับทุกคน เนี่ยเพลงใกล้จบแล้วครับเพลงนี้ เพลงไม่นานหรอก คลิปนี้อาจจะพูดเยอะหน่อยครับว่าวันนี้เปิดกล้องครับ ก็เพลงนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ